แกงหัวปลีใส่ปลาค่อครับ หัวปลีเฮานี่เอามาแต่สวนครับ หลายครับ เฮาปลูกกล้วยไว้หลาย เฮาทำการหั่นไว้นะครับ นี่นะครับ ปลาเฮาก็คั่วหั่นเรียบร้อย มาตำเครื่องครับ พริก หอมแดงครับ ตะไคร้ ทำการตำครับ ตำให้แหลกดี แหลกดีแล้วเฮาก็สิเอาเครื่องปรุงเฮานี่ เครื่องตำไว้นี่ลงหม้อครับ ใส่ชูรส รสดี ขาดบ่ได้ครับ ปลาแดกของเฮาครับ ปลาแดกเฮ็ดเองเด้อครับนี่ มะขามเปียกครับ หยอดน้ำปลาสักเล็กน้อยครับ เพื่อเพิ่มกลิ่นหอม ใส่ปลาครับ เอาส่วนหัวลงไปซะก่อน แล้วค่อยตามด้วยส่วนตัวของมันครับ พอปลาสุกแล้วเฮาก็สิใส่หัวปลีของเฮาครับ ใส่ลงไปเลย ใส่หลายๆ ครับ เฮาก็ตั้งหม้อไปเรื่อยๆ ครับ จนกว่าปลีสิสุกดีครับ แล้วก็ใส่ใบมะกรูด ผักอีตู่ครับ เพื่อเพิ่มความหอม เบิ่งโลดครับ สุกเรียบร้อยครับ แกงหัวปลีใส่ปลาค่อครับ น้ำขาวๆ สดฮ้อนๆ มีแฮงดีคือหยังนี่ครับ